จึง จึง จึงสวัสดีครับ ต้องบอกเสียงหน่อยแล้วล่ะ ก็คือ ขอมาแก้แค้นหน่อยละกัน ตอนที่เราเป็นในโทรศัพท์แม่คือตอนนั้น skin ใหม่ก็คือเหมือนพระเจ้าเลยอะ จุ่ม Lucky Royale แล้วก็ได้ ชุดโคตรเท่ นะฮะ ได้ขอแก้แค้น ต้องการแค้น จังซี่ยังต้องถอน นะครับ โอเค วันนี้ก็กลับมาแก้แค้นกับ Free Fire แต่เราไม่เคยลง YouTube เลยนะ ช่างเถอะอะ เน็ตไม่ดี โปรดรอสักครู่ นี่มันจะ1 นาทีแล้วเด้อ อะไรครับเนี่ย แป๊บ โอเค ใช่ ใช่ ฉันกล้ามไม่เบาเพราะว่า ฉันอยู่แรงเกณฑ์ละ ตอนในโทรศัพท์แม่ ผู้มีประสบการณ์แห่ง Free Fire อันนี้แหละ ถึก ถึก ถึกคืออะไรวะ ถึกหรือว่าถึงอะ เฮ้ย นี่คำมันก็เปลี่ยนนะเนี่ย เท่ไม่เบา นะฮะ เอา คนอื่นเขาต้องรู้ด้วยเลยว่าเราเป็นเด็กใหม่อ่ะ โอ้โห นี่มัน เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย ไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะเนี่ย 7 วันเลยเหรอ โอ้โห แค่คิดก็ง่วง มาดูกันว่าในเกมนั้นจะ นับ จะเป็นยังไง โอ้ ทำไมมันไปไหนไม่ได้เลยอะ สวัสดี ใครเพื่อนกูเนี่ย สวัสดีครับ ผมชื่อเด็ก ชายประยุทธ์จันทร์โอชา เพลงก็พอแล้วเนี่ยทุกคน
มาที่เล่นอะไรประยุทธ์จันทร์โอชาอะไรมันนายกนะ ไปพิมพ์เล่นทำไม
ไม่ได้พิมพ์
แล้วพูดอะไรนะ
พูดเฉย
ไอ้คนมีลิ้น
เขาเป็นนายกเหรอ
เอามาล้อเล่นทำไมได้ก็จับติดคุกเอาหรอกนะ
โอเคก็ได้
เออลูก
ไม่
เอาตัวรอดสู้
โอเค เอาตัวรอดแล้วอยู่เป็นผู้สุดท้าย เอาตัวรอดได้ไหมอ่ะ เน็ตไม่ค่อยมี ฝนตกด้วย เพื่อนจะเลือกกูลงไปที่ดีๆป่ะเนี่ย คน50คนนะ ปกติ แรงเยอะๆมันจะไม่ต้องรอโอ้โห อย่างนี้จะติดตามอีกไหมเนี่ยลงพีคทำไม ไปละ ไม่อยู่ละ โอ้ยลงพีคทำไมก็ไม่รู้ ก็ โอ้ my god โอ้ยมีไอวอลด้วย ของเต็มแล้วจ้า โอเค เอ๊ะทุกคน อ๋อมันมีระบบวิ่งใหม่แล้วเหรอ ยังไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยไม่ได้เล่นอ่ะ เย้เดี๋ยว ตอนนี้ตังเราบิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้เขาเล่นตังกันเป็นร้อยแล้วเหรอ ไม่พร้อมเลยอ่ะ ไม่ได้เล่นนานอ่ะปุ่มเลื่อยนี่ด้วยอ่ะ ปุ่มเล็กด้วยขอที่ ปรับปุ่มกันได้ไหมอ่ะ ทำไมวะเนี่ย เฮ้ยกระเป๋า มีคนในแมปเลยมีแผนที่ ในแผนที่เหมือนมีคนหนึ่งคน เอาไงดีวะเนี่ย กระสุนเราไม่ได้อะ ต้องเลือกทิ้งของแล้วแหละ กระสุนอันนี้ไม่ใช้ นะครับโอเค เอาตรงนี้ อ้าว เอ๊ะ อู้ ไม่ร้องอูแล้ว ว้าย คนรถ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย หาบ้านที่จะปรับปรุงก่อนได้ไหม เพื่อนเอา ขอที่ปลอดภัย ปรับปรุงก่อนแล้วกัน นะ ขอปรับปรุงก่อน นะขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง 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 โอเคได้แล้วโอ้คนยิงฉันเหรอ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีก้าเหรอโอ้โหหัว โอ้โห กระเป๋าเต็ม ไอมีกระเป๋าให้ด้วย แง่ จบเนี่ยมีกระเป๋าปะ ไม่มีเลย เงียบ ฉันต้องการกระเป๋ามีที่ซื้อของแถวนี้ไหม แป๊บเดียวเองวงบีบเลยเหรอ ไม่น่าไว้ใจข้างล่างนั่น ข้างล่างนั่นไม่น่าไว้ใจ ขึ้นไปแล้วกัน ขอไปไหม อ่ะ ใครน่ะ เก็บไปหนึ่งศพทุกคนหัวแตกด้วยนะครับ
Heading to supply.
ได้จ้ะ ไปแล้ว ท่าอย่างเท่อะ แต่เสียดายตอนนี้สกินหาย เพื่อน อายุต้อง มีต้องการกระเป๋า backpack อะ backpack รู้จักไหม backpack มีต้องการ backpack อย่าบอกนะว่าเมืองนี้เขาไม่ใช้ backpack กัน อะไรครับเนี่ยกล่องพยาบาล คืออะไรวะ ตั้งแต่เล่นมาไม่เคย ว้าว ว้าว เย่ <laughs> ไม่ต้องมาซื้อแล้วกู <laughs> เสียดายสับปืนช้าไปหน่อยออกมา ถ้าสับปืนไวกว่านี้นี่เทพแล้ว น่าใช่คนไหม ไม่ใช่เนาะ โอ้ โอ้ my god my god
Double kill.
เรียบร้อย ต้องรีบฮะ ต้องรีบ ไม่งั้นอดเก็บแน่ อาจจะไปจะไหน ไม่รอด ไม่รอด หรือว่าไอ้ตัวนี้รอด
Triple kill.
เรียบร้อย
Heading to supply point.
ในนี้มี มือมาลั่น
Quadra kill.
ส่งฮอนคูไป ว้าย วงบีบ แป๊บ แป๊บ หนีก่อน หนีก่อน วงบีบไม่เอานะ ยิงเลยเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว เรียบร้อย สวัสดีเพื่อน สวัสดี โอ้ มีคน มีคน โอ้ย ตาย ฉันเล็งหัวแกอยู่นะ
Dominating.
เหลือสี่ทุกคนเหลือสี่ ตายยังวะ ศพนี้ขอนะ ทำไมวะ ศพนี้ขอได้ไหม มีไหมอ่ะ นั่นไง หน้านายโง่อะ เรียบร้อย
Unstoppable.
เหลือสาม ใช่ไหม เออเหลือสองแล้วเหลือสอง ข้างหน้าเหมือนจะมีคน drop ice wall ไม่ใช่ดิ airdrop อ่ะ ปิ้ว ปิ้ว อ๋อเหลือหนึ่งคน สู้ๆเพื่อน ศพนี้ขอศพนี้ขอ ศพนี้ผม เรียบร้อย เย้ เจเด็ดเจเด็ด เจเด็ดเจเด็ดถึงแม้จะไม่มีท่าก็เถอะยังไม่ต้องแอคหรอก นะฮะ จืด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  จืดโอ้โหคนนี้สังหาร13มาทุกคน เกินไปมุ้ย สุดยอดไปเลย แต่ก็จริงมีแต่ skin จอกจอก เนาะ ยกเลิก เราขอเล่นดันเพื่อนได้ไหม โอ้เข้ามาเตะเข้ามาทันนะ ใช่ไหม เจดึงเจดึง มัน 4v4 เลยอะ
I'm special enough to be the chosen one.
โอ้โหแข่งกันอยู่สองคน ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจดึงเจดึง เจดึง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  เจดึง เจดึงเจดึง เจดึง เจดึง เจดึงเจดึงเจดึง เจดึงเจดึงเจดึงมันอึดจังวะ เรียบร้อย
Blood.
1,700พอดีเลยอ่ะ เอา1,400แล้วกัน จีดึงจีดึง จีดึง เป็นในละเพื่อน เอาเรียบร้อย
First blood.
เรียบร้อยฮะ เจอแล้ว โอ้ ตกใจเลย
Double kill.
เรียบร้อย 1,800ซื้อลูกซองได้ ไม่มีลูกซองเหรอเดือนเนี้ย อันนี้ ทอมสันเนาะ อะไรวะ
First blood.
โอ้ยมีโลกซอง งั้นไปกับเขานั่น เดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะทุกคน จะลองลากหัวเลยแล้วกัน ไปเลย เขาเกิดข้างบนใช่ไหม เพื่อนเขาเกิดข้างล่าง
First blood.
เอ้า ให้กูเก็บเลยเหรอ ไม่ ฟ้าทลายโจร ไม่กูเก็บอะไรเลยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ถ้าเราชนะรอบนี้ผมขอปิดคลิปเลยแล้วกัน
First blood. Double kill.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ใครยิงหัวฉัน ฉันเกลียดแก นี่ฉันเกลียดแก ไม่ฉันเก็บอะไรเลย อันนี้มันจะดักอยู่ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยโหดเกินไปเปล่าลากหัวเลยเหรอ เกิดไปเปล่าผมอยากลากหัวไปได้เลยเนี่ย สู้ชีวิตมาก กรุงเทพ กรุงเทพ
First blood.
My God My God เก๋ ตาย เฮ้ย บาย ทำไมเราไม่ซื้อไอวอลปะ
First blood.
ไม่เป็นไรครับ